เมื่อนักเรียนทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการส่ง ก่อนที่เราจะส่งนะคะ ก็คือดูชื่อว่าเราจัดการพิมพ์ชื่อเรียบร้อยหรือยัง ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะไปที่เมนูไฟล์นะคะ Save Now นะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเซฟงานไว้ใน username ของเราแล้วนะคะ ต่อไปเราจะส่งค่ะ ก็คือสังเกตที่ด้านบนนะคะ จะมีปุ่มแชร์อยู่สีส้มๆ ถ้าใครไม่มีนะคะ ให้นักเรียนกดเข้าไปที่ See Project Page นะคะ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะมีในส่วนของการปุ่มแชร์นะคะ กดแชร์เข้าไปมันจะให้ยืนยันอีเมลนะคะ ในที่นี้อ่ะพอเรามีแชร์แล้วนะคะ ให้กดไปที่แชร์นะคะเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้บางคนก็จะตรงแถบสีเขียวๆที่ของครูนะคะ ของนักเรียนจะเป็นแถบสีเหลืองๆ จะมีปุ่มคำว่าแชร์ หรือมีคำว่าแชร์อยู่ให้นักเรียนกดแชร์ จากนั้นจะมีลิงก์นะคะของชิ้นงานตัวนี้ให้กดคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ Copy link นะคะ ตรงนี้ Copy link เสร็จนะคะ ไปที่เว็บไซต์ kumon ดอท คอม นะคะ ไปที่วิทยาการคำนวณ สอง หน่วยที่ สาม นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่ากิจกรรมที่ สามจุดหนึ่งขีดสอง นะคะ เปลี่ยนตัวละคร จะมีลิงก์ส่งงานกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่งจุดสอง อยู่นะคะ ก็คือเลือกชั้นห้องปกตินะคะ เลขที่ชื่อสกุลนะคะ ก็ใส่ไปนะคะ เลขที่ไม่ใส่ครูตัดคะแนนนะคะนะคะ แล้วก็วางลิงก์นะจากนั้นทำการกดส่งได้เลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยในงานนี้นะคะ ตรงนี้เพิ่มนะคะ เมื่อทำการส่งเสร็จแล้วนะคะ